มันสร้างประโยชน์อะไรกับเราบ้าง เรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
พอเรามีใบ certificate อันเนี้ยเราก็จะทำให้ผู้ประกอบการมั่นใจครับว่าโอเคถ้าเขาจ้างเราไปแล้วอ่ะเราจะมีความสามารถทำงาน
สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรวหัสยาเช่นเคย และนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะทำให้คนในอาชีพกลายเป็นมืออาชีพนะคะ สังเกตไหมคะว่าโลกของเราทุกวันนี้เนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยอะไรอะไรที่มันเป็นดิจิทัลไปซะหมด ว่าแต่ Digital Literacy หรือว่าความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือที่เกี่ยวกับดิจิทัลต่างๆเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า คุณใช้เป็นหรือเปล่า วันนี้ค่ะแพรวเลยจะพาไปทำความรู้จักกับเรื่องของ Digital Literacy และที่สำคัญนะคะ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ มีการรับรองในสาขานี้ด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรความสำคัญของ Digital Literacy คืออะไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ ใช่อาจารย์น้ำวันไหมคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
เป็นผู้บริหารโครงการและเป็นผู้ที่ผ่านการประเมินรุ่นแรกของที่นี่เลยด้วยจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ Digital Literacy คืออะไรคะ
มันคือทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะเพื่อการใช้งานทั้งชีวิตประจำวันแล้วก็การประกอบอาชีพ
ค่ะ
ซึ่งเราควรจะมีทักษะการใช้งานให้มีสมรรถนะที่ดีและประสิทธิภาพที่สูงขึ้นค่ะ
ค่ะ ทำไมจะต้องเป็นใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราทุกคนเนี่ยอาจจะมองว่าในยุคปัจจุบันฉันก็ใช้งานเป็นฉันก็ใช้งานได้
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้แค่ไหนก็ต้องมาวัดสมรรถนะ
ค่ะ
และจะดีกว่านั้นถ้าเราได้สอบวัดความรู้และผ่านคุณวุฒิวิชาชีพมันก็จะทำให้เป็นมาตรฐานทั้งระดับประเทศและระดับสากลค่ะ
ค่ะ คุยกับอาจารย์น้ำหวานแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยต่อกับผู้ที่เป็นผู้ประเมินเลย ว่าเอ๊ะวิธีการประเมินเนี่ยจะยากง่ายยังไง ใครควรจะเข้าร่วมการประเมินจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนี้บ้างไปกันเลยค่ะ อยู่กับผู้ประเมินหรือว่าผู้ที่ทำการทดสอบแล้วนะคะ อาจารย์มิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานการสอบเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะเห็นบอกว่ามีระดับขั้นด้วยอยากให้เล่าเรื่องตรงนี้นิดนึงค่ะ
ครับ ครับตัวเครื่องมือของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยครับเขาจะมีการแยกออกเป็น2ส่วนก็คือมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
Digital Literacy ของประเทศไทยเองและมาตรฐานที่ร่วมมือกับมาตรฐานในระดับสากล
ค่ะ จากทางด้านผู้ประเมินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปคุยต่อกับผู้ที่ผ่านการประเมินหน่อยดีกว่าว่าเขาได้รับประโยชน์อะไรบ้าง น้องเสือใช่ไหมคะ น้องเสือเนี่ยแหละค่ะคือบุคคลที่ผ่านการประเมินแล้วนะคะ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพในเรื่องของ Digital Literacy นะคะ มันสร้างประโยชน์อะไรกับเราบ้าง เรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
พอเรามีใบ certificate อันเนี้ยเราก็จะทำให้ผู้ประกอบการมั่นใจครับว่าโอเคถ้าเขาจ้างเราไปแล้วอ่ะเราจะมีความสามารถทำงานด้านเนี้ยมากกว่า
นี่แหละค่ะคือเสียงจากผู้ที่ผ่านการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพทางด้าน Digital Literacy นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพรวและน้องเสือลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ